ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຊົມທຸກທ່ານ ຄລິບນີ້ເປັນ special คลิปເດີ້ ເປັນຄລິບພິເສດສຳລັບທຣິບຫວຽດນາມເນາະ ເປັນຄລິບເສີມຄລິບແຖມ ເພາະວ່າລົດທີ່ພວກເຮົາໃຊ້ເດີນທາງມາຕັ້ງແຕ່ຫວຽດນາມມາຈົນຮອດເກືອບໆເມືອງຂວາ ໄດ້ເກີດມີບັນຫາໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ກໍຄືເບກບໍ່ສາມາດໃຊ້ງານໄດ້ ເຮັດໃຫ້ພວກເຮົາໄດ້ຢຸດສະງັກໃນການເດີນທາງປະມານຊ່ວງໄລຍະເວລາໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມີເລື່ອງເລົ່າລະຫວ່າງທາງອີກໜ້ອຍໜຶ່ງໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຕິດຕາມເນາະ ແລະມາລຸ້ນໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວຫ້ອງ ແລະກໍທີມງານແດ່ເດີ້ວ່າມື້ນີ້ເຮົາຈະທັນລົດໄຟທີ່ຈະໄປວຽງຈັນຫຼືບໍ່ ຖ້າພ້ອມແລ້ວໄປໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວຫ້ອງແລະທີມງານແດ່ເດີ້ ໄປ
ທີມງານແນ່ວ່າຈະເປັນແນວໃດ ຊ່ວຍເຫຼືອໄດ້ບໍ່ ອັນนี้ ช่วยได้นะ คุณคืออัศวินม้าขาว
Yeah. All right.
สบายดีจากเมืองใหม่ แขวงผงสาลี
อันนั้นบ่อยาก
ตอนนี้
ว่าบ่อยากขี่รถไฟอัน
บ่
ธรรมดาก็จะได้ขี่รถไฟความไวสูงมื้ออื่นแล้วบัดนี้
เออ ได้อีดอกว่าแต่เมื่อฮอดปลอดภัย
อืม
ว่าตอนนี้เกิดแบบว่า อ่า accident หน่อยหนึ่งเนาะ รถเรา มีปัญหา เบรกติด แล้วเราก็เดินทางกลับต่อบ่ได้ เพราะว่ารถมันบ่สามารถไปต่อได้ ซึ่งมื้อวานนี้นะเลขออก เลขป้ารถคันนี้นะ แต่ว่าออกป้า
รถไฟหันรถไฟหันยังบ่ทันได้จองเทื่อ
หนึ่งศูนย์หนึ่ง อืม ตัวนี้แม่นแม่นแบบเบรกมันถุย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นออกมาแล้วแป๊บนึง
โอเค ประสบการณ์นี่เราก็
ฮัลโหล
เคยเจอสำหรับเขาเจ้า แต่ว่าสำหรับเจ้าของหั้น ประจำแหละบ่แปลก ตอนแต่กี้หั้น ไปเที่ยวเนาะ ไปทัศนศึกษานะ ก็รถมันเป็นแบบเราขี่รถ Hyundai แล้วก็นักศึกษาท่านผู้ชมเคยเห็นบ่รถ Hyundai ที่เป็นรถโดยสารรถสองแถวหั้นนะ แล้ว มันมันเป็นค้อยค้อยประมาณแบบจั่งซี้แหละเราแนมลงไปมันเป็นเป็นเนินๆค้อยๆจั่งซี้เนาะแล้วก็บรรทุก ท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งเนาะลองมโนภาพลองจินตนาการภาพเบิ่งว่า รถบรรทุกคนอ่าสามสิบคนในหั้นแล้วก็บวกกับสภาพรถที่บ่ค่อยจะดีปานใดมาบืนขึ้นค้อยเนาะแต่กี้ทางไปสาละวันทางไปน้ำตกทางไปทัศนศึกษาหั้นมันมีแต่ค้อยแต่หยังบัดนี้ไปฮอดค้อยปึ๊บ จอดเบรกยู้ยู้ยู้พากันยู้เอาแท้เอาว่าเนาะ <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็กำลังท่าให้เขาเจ้ามารับเอาเนาะอีกสี่กิโลบ้านที่เพิ่นคนรู้จักเพิ่นเพิ่นสิมารับเอา ก็เราตอนนี้เราอยู่ที่อ่าขัว ห้วยอัดเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติ แต่ตอนนี้ฝนก็กำลังจะลงมาแล้วจ้า แถวนี้ก็เป็นห้วยเนาะเป็นส่วนหลายเป็นหมู่บ้านที่เขาเจ้าเป็นชนเผ่าคนชนเผ่าแต่แต่บ่เห็นคนเลยเดะตอนนี้ ก็แต่ว่าตอนนี้มันสวนบ้านอยู่นี่เป็นสวนบ้านเนาะ ตัวนี้แม่นสวนบ้านเขาเจ้าครัวห้วยอัด เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศครัวก็ได้เนาะชิวๆเบิ่งมื้อนี้ เพราะว่า เราต้องแนมทุกอย่างให้เป็นสิ่งที่ดี ถึงว่ารถเราจะเพแต่ว่าเราก็จะสร้างบรรยากาศให้มันดีขึ้นเนาะเราจะบ่ซีเรียสถ้าเราซีเรียสแล้วชีวิตเราจะเครียดเราเครียดแล้วเราจะบ่งาม ว่าไปอีกท่านผู้ชมเอ้ยตัวนี้แม่นครัวห้วยอัดพี่น้อง ครัวห้วยอัดอยู่เมืองใหม่แขวงผงสาลีเนาะ อ้าวตัวนี้มันสอบอีหยังนี่เฮ้ย โอ้กระสอบขี้หิน อ้าวเขามาตั้งหยังอยู่นี่ อ่า เขาตั้งเฮ็ดหยังน้อพี่น้อง แต่มีดอกไม้แคมทางนะพี่น้อง ดอกขาวๆนี่หลายหลายแน่ไปเด้อ ป๊าดอกไม้ขาวๆเต็มเลย ความสวยงามอยู่ระหว่างทางเนาะ ดังนั้นอย่าแนมข้ามความสวยงามที่มันบ่ได้โดดเด่น สิ่งใดที่โดดเด่นมันจะเบื่อไวสิ่งใดที่บ่โดดเด่นมันจะแนมบ่เบื่อเนาะอู้ยินเสียงน้ำไหลบ่ ได้ยินเสียงน้ำไหลบ่ ว้าว นี่มีคนหล่อนำ มีคนขี่รถจักรนำสงสัยโอ้ป้ายสีฟ้าคักแน่ สงสัยเรือนเขาจะอยู่ไกลๆนี่เนาะตัวนี้มันสายห้วยอัด ซึ่งก็น่าจะเป็นสายน้ำห้วยที่หล่อเลี้ยง ประชาชนอยู่เขตนี้เนาะหรือว่าสายน้ำห้วยที่ประชาชนเขตนี้นำใช้ชมใช้เนาะ อ่าอยู่เทิงลุ่มหั้นก็เป็นน้ำใสๆเป็นคลองน้อยๆเนาะจะน้ำบ่ได้หลายปานใดโอเคอะเดี๋ยวสมองสิพาไป เบิ่ง ไปหาบรรดาเอื้อยๆเนาะที่ร่วมทริปมานำกันไปถามความรู้สึกเพิ่น ว่าเขาจะรู้สึกจั่งใดเนาะ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ เบรกใส่บ่ได้เลย
แสดงว่าต้องไปแป้งคันนี้แหละ
แม่น
อ๋อ
ต้องต้องต้องได้ฝากรถคันนี้ปะแล้วเราไปคันใหม่
อื
อย่างเดียว
ม อืมฝากไว้แค่นี้แหละ
ถูกแล้ว เออใจเย็นๆยังเก่งกับฝนตกห่ำเบิดเท่านั้นแหละ
แต่น่าได้ทีแน่ๆนะบริกรรมเลยแหละ
แม่น บ่บ่ได้กลับเวียงจันทน์หั้นนะความหมายค่ะ ตอนนี้สองโมง คันบ่คันว่ารถดีก็ประมาณสี่โมงครึ่งก็ห้าโมงก็ฮอดรถออกห้าโมงครึ่ง ประสบการณ์ครั้งแรกเป็นจั่งใดสทิป
บอกเลยว่า
Amazing Amazing เวียดนาม
Amazing เวียดนามว่าจั่งใด
Amazing เวียดนามมาแล้ว
สุดยอดของสุดยอดเลย เพราะว่าครั้งแรก
เห็นบ่ <laughs>
ครั้งแรกคือเป็นอิหยังที่แบบ เหนือจินตนาการเนาะ
แต่ก็มันมันจะเฮ็ดให้เราจดจำเดะ
<laughs> ไม่ บ่คิดว่าสิ เออ
จะลองมโนเบิ่งแหมว่าจะไปเที่ยวเวียดนามซะทิปจะจื่อเหตุการณ์ได้หลายกว่าหมู่ <laughs> จะจะจื่อเหตุการณ์นี้หลายๆกว่าหมู่
แต่สิบ่จะบ่แบบว่าอิหยังบ่ลืม บ่ได้จื่อแต่ว่า
ก็สิบ่ลืมเออ
คือบ่ลืมเลย
<laughs>
เป็นหยังน้องตก
อ่า แบบว่าไผใหญ่ก็กิน
กาแล็กซี่เลย
<laughs>
ได้
ໄປໄປອຸດົມໄຊຢູ່ບໍ່ອ້າຍ ມີມີລົດອັນນັ້ນເນາະ ເພິ່ນມາ
คนหนึ่งเจ็ดสิบพันที่ค่าโดยสาร
ຄ່າໂດຍສານເທົ່າໃດຫັ້ນອ້າຍ ໄປຮອດອຸດົມໄຊ
แสนหนึ่ง
ແສນໜຶ່ງບໍ່ ມື້ກ່ອນຄື ເຈັດສິບ
แสนหนึ่ง แสนหนึ่ง จักคน
ເຈັດຄົນແປດຄົນພຸ້ນໃດ
รู้เลย
ລົດໃຫ້ແດ່ຕິ ຍັງໄປ ຊື້ລົດໄຟ ອີກ ຂີ່
เออเจ็ดคนพุ่น
มันมีบันนังเตะเบิ่งเบิ่ง
ລົດໄຟ ມີ ຢູ່ຕິ
เจ็ดบอลนะเราบ่ รถใหญ่ปานนี้ เออ
ລົດຈະຄືຄວັນອອກຫຼາຍແທ້ອ້າຍ
เบรก
ยังเบ็ดหน่อย
ขี่รถ
แล้วไหนเราก็ไปอยู่แล้ว
ເອີ ເນາະ ໄປ ດຽວປ່ຽນລົດກ່ອນ ຄວັນອອກຕຸຍໆ
มีอ่อนมีอ่อน
ເບຣກແລ້ວກໍຮ້ອນຄືກັນ
ละคือกันเลย
ยี่ห้อเดียวกันเลย
เบรกคือกันเลย
เอาลงภูเอาไว้
อะไรอ่ะ
มีน้ำได้บ่
ร้านยังเหรอคืนอ่ะ
เจ้ามีน้ำบ่มีบ่น้ำน่ะ
ນ້ຳບໍ່
น้ำดื่มมีบ่
ดีน้ำดื่มอยู่รถ
เอามาให้ได้เด็กบดเบรกนะ
ນ້ຳດື່ມມີບໍ່
บ่เขาจะตัดก่อนเขาเฮ็ดเบรก
ມີມີມີນ້ຳດື່ມບໍ່
แต่ว่าบ่มีคนเจ้าจะนั่งเอานี่
ฮะอ้าวบ่มีบ่อนนั่ง
เครื่องเอาหลาย
ໂອ້
นั่ง
ນັ່ງນັ່ງແຍກກັນກໍໄດ້ນະ
เราอยู่ตรงตรงบ่อนนั่งของตัวเองอะนะ
ນັ່ງ ງ່ອຍ
แต่กระเป๋าไผ
ໂອ້
เด็กน้อยนอนมาละ
นั่ง
ธรรมดานี่ก็ห้าคนอันนี้ก็สองคนทั้งหมดเลย
ປ້າ ມີຄົນຂາຍເຂົ້າປຽກນ້ຳເຕັມເລີຍນະ
อันนั้นโทรหา
น้อยนอนอยู่ในส่วนไหน
เออ
ໂອ້ ແປວ່າລົດ ລາວເໝົາ
เออเรื่องใจมันบ่ว่า
บ่เห็นใจเขาเจ้าเจ้าก็ไปรถเจ้าเพ
เออ รถรถอยู่เฮาเพแพ้เพว่า
ใช่ก็ที่มีคนหลายนี่ก็ที่นอยเมื่อกี้ก็มีคนนั่งอยู่นั่งอยู่
ເອີ ລາວເໝົາຈະມາບໍ່ອ້າຍ
บ่เมานะอะไรเป็นคนน่ะเนี่ยคนละสองแสน
ໂອ້
คนสองแสนน่ะบ่แม่นรถเมานะ
เออ ก็มีน้ำใจในตัวไปให้ทุกคนไปนำได้ดู
ຂັບບໍ່
สองคนได้บ่
ຮະ
ให้สองคนสองคนได้บ่เอาผู้อื่นขี่รถใหญ่เอาเลย
เออบ่ให้ไปก็บ่ไปเลยนะ
ບໍ່ໃຫ້ ໄປກໍບໍ່ໄປດອກໄປ ບໍ່ໄປກໍໄດ້ໄປ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກອ້າຍ ຢູ່ນຳກັນຢູ່ ນີ້ແຫຼະ
บ่คนไปว่าสองคน
ບໍ່ຢາກແຍກກັນ
คนลาวมีน้ำใจว่าซั่น
คนเวียดเป็นคนลาว
ບໍ່ເປັນຫຍັງ ຄົນຄົນຫວຽດບໍ່ ມີນ້ຳໃຈບໍ່ເປັນຫຍັງ
คนเวียดบ่
บ่ตั้งไว้อยู่นี่ก็เจ้านอน
ເອີ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກໄປ
เป็นอย่างดอกถ้าคนเวียดก็มีน้ำใจนะคนเวียดก็มาอยู่เมืองลาวนี่ล่ะ
ເບິ່ງ ໄວ້ ກໍ ອີກຢ່າງເຂົາກໍຂາຍ ເຂົ້າປຽກເຕັມລົດຫັ້ນນະ
เออ แม่นมาเหยียบแผ่นดินลาวนี่ล่ะคนเวียดก็ได้บ่เป็น
ເອີ ສຸດທ້າຍເຈີຄົນຫວຽດໃນລົດນີ້ເນາະ ທີ່ແບບວ່າເຂົານອນເຂົາບໍ່ຍອມລຸກແຕ່ບໍ່ຫຍັງຫັ້ນນະ ກໍເລີຍອ່ະກະຢ່າບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາເຮົາກໍໄດ້ເອົານ້ຳໃຫ້ເຂົາເນາະ ເພື່ອມາຫົດເບຣກລົດ ເຂົາຈະກໍຂໍຄວາມຊ່ວຍເຫຼືອນຳເຮົາ ເຮົາກໍຂໍເຮົາກໍໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອເຂົາໄປແຫຼະ
อยากได้พาสปอร์ตเวียดจักสองคนนึง
ແຕ່ວ່າ
เอามาในกระเป๋าเอากระเป๋า
ກະເປົາກະເປົາ ອ່ະຊ່ວຍເຫຼືອເຮົາຕໍ່ເນາະ ເພາະວ່າລົດເຮົາບາງຢ່າງເຮົາກໍຂໍນ້ຳນຳເຮົາມາມາຫົດຕີນລົດແລ້ວເນາະ ໂອເຄບໍ່ເປັນຫຍັງ ດຽວຖາມກັນນີ້ແຫຼະ ເຮົາຈະບໍ່ຖິ້ມກັນເນາະ
ขึ้นบ่ได้ขี่บ่ได้จ่ายเงินหมดแล้ว
เออเออ
ค่าค่า
เออเออ
อ้ายจ่ายเงินให้
แต่ว่าอีตนเขาเจ้า
เออ
เมื่อกี้มันมีรถเมล์มาแล้วขี่รถไปก่อนแต่ว่า
เขาเจ้า
เราก็ว่า รถเขาเจ้าหันไปบ่ได้แท้
เออ อ่าบ่เป็นหยังดอกถามกันนี่แหละไปบ่ถิ่มลำดอก เฮาจะบ่ถิ่มลำเนาะ
รถอันนี้สามคันเดี๋ยวนี้แต่บ่มีน้ำมันจักคัน
รถมีสามคันแต่บ่มีน้ำมันจักคันเลยรถ
โอ้รถจะมาหาเพิ่นบ่
รถหมู่รถหมู่
โอ้ จังได๋สักที <laughs> พยายามถามเบิดไผอยู่ไกลเบื้องขวานี่ถามให้เบิดเลยเนาะเพราะว่าบ่บางอย่างนี่ก็แอบเฟลๆหน่อยหนึงเนาะกับรถคันบางอย่างนี่ แต่ก็บ่เป็นหยังเราจะไม่ทิ้งลำ
ที่สองพันกันแย่งกันอันอีหยังแย่งแย่งกันซื้อหยัง
ถ้าปิดปากเนาะ
เออแย่งกันพาปิดปากสอง
สองพันยี่สิบ
สอง
พันเก้า
สอง
พัน
เอ็ดกันแย่งแย่งกันซัก
พันยี่สิบเอ็ดกันอยากกันซักยา
สองพันสองกับเสียงน้ำมัน
วัคซีนสองพันเก้าสองกันแย่งกันซื้อน้ำมัน
ถ้าเบิ่งปีหน้าเด้
พี่หนา
สองพันเก้าสามมีหยังละครตอนต่อไป
ต้องติดตาม
คางดูใบตอนต่อไป
คังคูใบเฮ็ดท่าจังได๋คะ
ติดตาม
คังคูใบ <laughs> โอ้ยเนาะ
ทางคู่ใบเนี่ยคือโหดเตียงตอนนั้นอยู่
<laughs>
ตัวเราจับแขนตัวตัวบ่เห็นตัวเมียเราจับฝาฟันคออยู่
ขอยยันแต่บังแก๊สสองบังอะนะ
ระหว่างที่ถารถเนาะประสานงานจังได๋เจ้า
เผา โอ้อันนี้
เป็นเท่าเด้อเป็นเท่าเด้อจังได๋
ยังถามคำตอบอยู่นี่ดิ
เออยังถารอคำตอบเนาะ ตอนนี้ก็กระเป๋าเครื่องขนออกมาทางข้างนี้ไว้จักหน่อยรถมารับเนาะจะมีรถอีกคันหนึ่งมารับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาอ่าสองโมงครึ่งคิดว่าไปขึ้นรถไฟน่าจะบ่ทันเว้ย สามชั่วโมงครึ่งก็โอเคเดี๋ยวเป็นจั่งใดก็ติดตามช่วยกันเนาะช่วยให้กำลังใจสหองแล้วก็ ทีมงานแหน่ว่าจะเป็นแนวใด ช่วยเหลือได้บ่ อันนี้ ช่วยได้อีกค่ะ
ไปแต้วไปคุย
ไปไปลบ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 เฮ้ยมีคนเขาจะขี่รถใกล้มานั่งหลังก็ได้นั่งทั้งกับไปเดี๋ยวนี้
มาทางหน้ามาทางหน้า
โอ้
รถเจ้าอ่ะ
รถจะวะ
เอา
เอ้าเขาละดีใจบ่
รถแลนด์ครูเซอร์
บ่แลนด์ครูเซอร์อยู่หันบ่มีน้ำมัน
เออรถยังก็ได้นั่งทั้งก็ได้นาทีนี้
เอาเครื่องไว้หลัง
ขึ้นหน้าพี่เลยก็ได้ โอเครถเพิ่นมาหาแล้วเนาะ โอ้ย
เท่มาก
คุณคืออัศวินม้าขาว
ขี่มาข้าวได้รถสีขาว
เอออัศวินขี่ม้าขาว ไปขึ้นไปเลย
อิหยัง
น้ำมันเท่าไหร่จะขีด
น้ำมันบ่ฮอดอุดมใส่คันนี้กะ
จูบคงจะไปบ่ได้บ่วะ
เจ้าไม่ต้องเบ้ายอกแม่ ขึ้นขึ้นเอาเร็วๆเอายกขึ้นนี่ดิเอาสิมายกขึ้น
สิห้าคนไปนั่งข้างในเด้อ
มายกขึ้น
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวพวกเราสิเฮ็ด
มามามาเอา
เอาขึ้นไปขึ้น
ไปมือขวาก่อนเราจะไปแก้ไขน้ำมัน
โอเค อ่ะเอาหยิบไปก่อนเนาะ
โอ้ย เอาน้ำมันรถมา เอิ้นเบรกโอ้เบรกบ่ได้โลเปลี่ยนเมื่อกี้อยู่เมืองใหม่แล้วเบรกมัน
ไปเคลียร์รถจะไหม
อันนี้จะเอาเข้าข้างในข้างนอกเนี่ย
ຕ້ອງໄດ້ປ້າໜອກເບິດບໍ່ ຂຶ້ນເທິງລົດເນາະຕອນນີ້ ອັດກັນໄປແຍ່ກັນສະລະແງ ເอ้ย ตู้นั่งน้ำไผข่อยนั่งน้ำเนาะ ໂອ້ ເອີ ແต้ວຂຶ້ນໜ້າບໍ່ ເອີເອີ
เอาหานังกันก็ได้
ໄປ ບັນຍາກາດໃນລົດ ລຸກຂຶ້ນກ່ອນ ລຸກກ່ອນ ເອີ ເອົາ ຊິເອົາເຈົ້າເຂົ້າ
เออ
ຊິນັ່ງຕີຮອດອຸດົມໄຊ
บ่มันบ่เป็นหยังมันบ่ได้หนังกันเด้
ໄດ້ຢູ່ ໄດ້ຢູ່ ໂອ້ຍ ໃຄໄດ້ມີ
ผู้บ่าวแต่ว่าเฮาน่ะเพื่อความบ่ประมาทแล้วใส่ไว้ดีที่สุดแล้ว
ຈ້າ ດີແມ່ນ
เฮาจือจือตอนนั้นบ่
ບໍ່ ແມ່ນ ຕອນນີ້ຮອດເມືອງຂວາແລ້ວເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ອ່ະ ເປັນຈັ່ງໃດໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຕໍ່ໄປເນາະ ເພາະວ່ານີ້ເຮົາກໍມາຈອດຢູ່ໜ້າປ້ຳ ໜ້າປ້ຳນ້ຳມັນກໍບໍ່ມີນ້ຳມັນ ມາຮອດປະເທດລາວນ້ຳມັນຂາດແຄນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ຫວຽດນານ້ຳມັນບັກຫຼາຍໆ ນ້ຳມັນໝົດເນາະ ມີປ້ຳນ້ຳມັນລາວ
คนละแกลลอนคนละแกลลอน
ເຈົ້າ ນີ້ແມ່ນ ຜົງສາລີ ຕອນນີ້ນ້ຳມັນຢູ່ທີ່ເມືອງຂວາ ອາກາດຢູ່ທີ່ກະຊວນເນາະ ລິດໜຶ່ງສິບແປດສາມສີ່ສູນ ແອັກຊັນສິບເຈັດແປດສູນສູນ ອ່ະ ສະແດງວ່າກະຊວນແພງກວ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຢູ່ເຂດນີ້ ແຕ່ວ່າແພງກວ່າຫຼືຖືກກວ່າກໍບໍ່ມີນ້ຳມັນຢູ່ດີ
เดี๋ยวลูกอันนั้นแม่แม่ฟากหน้าแมวหลายหนักกันบอกใหญ่เมียมันก็เรียก
ຕອນນີ້ເຮົາຮອດມມອຸດົມໄຊແລ້ວເນາະ ກຳລັງຈະເດີນທາງໄປສະຖານີລົດໄຟ ແຕ່ວ່າເຮົາຕ້ອງໃສ່ນ້ຳມັນໃຫ້ຜູ້ມາສົ່ງເຮົາເນາະ ເພາະວ່າຜູ້ມາສົ່ງເຮົານີ້ຕ້ອງເດີນທາງກັບໄປເມືອງຂວາທີ່ເພິ່ນຮັບເຮົາມາເນາະ ເພາະເພິ່ນມີວຽກເດ້ ແຕ່ວ່າປະເດັນກໍຄືປ້ຳນ້ຳມັນໄຟດັບ <laughs> ບໍ່ມີນ້ຳມັນໃສ່ ເພິ່ນຊິກັບຈັ່ງໃດລະບັດນີ້ ຈະຊິກັບຈັ່ງໃດບັດນີ້ ຢູ່ອ່າອຸດົມໄຊເຂົາບໍ່ມີນ້ຳມັນເລີຍເດ້
แม่นบ่
ເອີ ຕອນນີ້ກໍບໍ່ມີໄຟອີກ ໂອ້ ດຽວ
รถที่ไหนใครจะวิ่งใครจะวิ่งไปซื้อ
ຮອດ ສະຖານີ ດຽວຂ້ອຍແລ່ນໃຫ້ກໍໄດ້
ใครจะวิ่งไปซื้อ
ຄ່ອຍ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 
โอเคโอเค ไม่เป็นไรนอนนอนนอนไป
ສາມ ນາທີ ບໍ່ທັນ
ไปไปไปขึ้น เข้าเมือง
ອ່ະ ສະຫຼຸບງ່າຍໆກໍຄື ຕົກລົດຈ້າ ຊ້າໄປສາມນາທີເນາະ ອ່ະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ
พี่น้องก็มาส่งพี่น้องเมือง
วิ่งแท้วิ่ง คืนนี้นอนนี่เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าท่านผู้ชม